สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับ เบอร์โทรศัพท์ 087 232 1139 รับทุกสายโทรกลับทุก missed call วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2563 นะครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราช ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ดูให้จบนะครับ เราจะคุยเรื่องราวว่าตอนนี้ไร่อรหันต์เรามีต้นไม้อะไรมั่งนะครับ ไม้ป่าน่าปลูก ไม้แปลกน่าปลูกผักสวนครัวอะไรมั่งนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบอาจจะยาวหน่อยนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูไม้ป่าน่าปลูกไม้แปลกน่าปลูกประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ นั่งกองฟางรอบกองไฟปิ้งย่างยำตำจี 26 27 ธันวาคมเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนะครับเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของปีเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของปี 26 27 ธันวานะครับก็ยังไม่เต็มนะครับใครสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการรีบโทรมา 0872321139 รับทุกสายโทรกลับทุก missed call ต้องโทรมาอย่างเดียวเท่านั้นนะจะมาคอมเมนต์ใต้คลิปใต้อะไรต่างๆไม่ได้ต้องโทรมาอย่างเดียวผมต้องพูดต้องคุยต้องอธิบายลักษณะกิจกรรมนะครับนั่งกองฟางรอบกองไฟปิ้งย่างยำตำจี2วัน1คืนครบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรทั้งภาคกลางวันทั้งภาคกลางคืนทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเน้นมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธ.ก.ส.นะครับที่นี่ไร่อรหันต์สูงเนินโคราชนะครับคลิปนี้เราจะเริ่มต้นจากเรื่องฝรั่งนะครับเริ่มฝรั่งแตงโมก่อนเนาะฝรั่งแตงโมเป็นอย่างไรหลายคนถามไถ่เข้ามานะครับฝรั่งไร่อรหันต์ทำไมเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คือฝรั่งครับนี่ครับแต่อยู่ในบล็อกครับบล็อกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะเราจะผ่าเฉาะออกมาให้ดูว่ารูปสี่เหลี่ยมแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะผ่าเฉาะออกมาให้ดูนะครับ มันก็อยู่ในบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่ สี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่ในบล็อกนะครับถ้าเราแกะออกมาก็จะเป็นฝรั่งรูปเหลี่ยมนะครับอ่ะแกะออกมาแล้วครับอยู่ออกจากบล็อกแล้วอ่ะซีกที่หนึ่งซีกที่หนึ่งเดี๋ยวรอซีกที่สองก่อน นี่ครับผ่ามาก็จะเป็นสองซีกแบบนี้เนาะครับนี่คือฝรั่งครับแต่ฝรั่งเป็นสี่เหลี่ยมนี่ครับ สี่เหลี่ยมครับแบบนี้ต้องมาที่ไร่อรหันต์ครับนี่ประกบเข้าไปก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับมันอยู่ในบล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมเนาะเป็นการสร้างมูลค่าฝรั่งทั่วไปขายถ้าแตงโมขายโลละ60-70 บาทของเราลูกละนะ ลูกละ60-70 บาทนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าเนาะนะครับฝรั่งแตงโมข้างนอกเขียวข้างในแดงเหมือนแตงโมแบบนี้นะครับกินเป็นอย่างไรครับ หวานมาก กรอบมาก อร่อย มีความหอมด้วย ลูกใหญ่ขนาดไหนก็ หวานพิรุณยังไงงั้นกิมจูไม่ต้องคุยละมันใหญ่กว่ากิมจู ประมาณว่าหวานพิรุณ กรอบหวานข้างนอกเขียว ข้างในแดงเหมือนแตงโม บรรยากาศกินแตงโมยังไงอย่างนั้น คนที่ปลูกอะไรที่จะได้กิน คนไม่ปลูกดูคนที่ปลูกกินแบบนี้ มาดูต้นก่อนดีกว่า ต้นเป็นแบบไหน อ่ะเรามาดูต้นก่อนนี่แป๊บนึง ต้นเราจะมีสองชนิด ชนิดหนึ่งก็คือแบบ เสียบนะครับ แบบทาบกิ่งแบบทาบกิ่งถ้าทาบกิ่งนะถ้า มีต้นน้อยๆขึ้นมาตรงโคนให้เด็ดทิ้งนะครับเพราะเป็นต้นของกิ่งเดิมนะครับแตงโมตั้งแต่รอยทาบ ขึ้นมาทางยอดนะครับก็สูงประมาณ1 เมตรนะครับสูงประมาณ1 เมตรฝรั่งแตงโม200 บาทแต่ถ้าเป็นกิ่งตอน150 บาทนะครับและมีทั้ง ทาบทั้งตอนนะครับฝรั่งแตงโมส่งทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทยสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับไร่อรหันต์บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับเบอร์โทรศัพท์087 232 1139รับทุกสายโทรกลับทุกมิตรคอย้ำอีกทีนึงครับมันคือฝรั่งแตงโมนะครับฝรั่งแตงโม แต่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราใส่บล็อกไว้ที่จะมีหลายรูป สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ประสังกระจายนะครับแล้วก็ รูปแบบ จำชื่อไม่ได้ละ คล้ายๆประสังกระจายอีกรูปหนึ่งนะครับ นี่ครับอร่อยมาก คือฝรั่งแตงโมทีนี้ จะพาดูต่อว่าไร่อรหันต์นอกจากฝรั่งแตงโมที่กินสดๆแล้วนี้มีอะไรมั่งนะครับสำหรับผู้เข้าอบรมนะครับ อยากจะจอง นั่งกองฟางรอบกองไฟจองได้นะครับสั่งออเดอร์เข้ามาเลยเราจะแยกไว้ คนอื่นไม่ได้เข้าอบรมอยู่ห่างไกลอยากจะได้ต้นไม้ไร่อรหันต์ส่งทั่วไทย โทรมาคุยครับ 0872321139 หลังจากดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บผมจะบอกราคาขนาดต้นไม้ทุกอย่างละเอียดชัดเจนไม่มีปิดบัง วินวินรับได้ก็สั่งออเดอร์เข้ามานะครับส่งทั่วไทยส่งทางแฟลชนะครับถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ท่านก็ไปหาเลือกซื้อที่มันถูกกว่าที่ท่านรักที่ท่านชอบแต่ถ้าท่านชอบเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับช่วยเหลือกันนะครับอยากจะสั่งของแท้จากสวนละไปแบบนี้ก็สามารถออเดอร์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าไร่อรหันต์มีต้นไม้อะไรมั่ง <coughs> นอก ไปจะพาดูต่อนะครับว่าไร่อรหันต์เรามีต้นไม้อะไรมั่งครับนี่คือฝรั่งแตงโมนะครับเริ่มจากตระกูลฝรั่งก่อนกันแล้วกันนะครับนี่คือฝรั่งแตงโมนะครับจะเป็นกิ่งทาบกิ่งทาบกิ่งละ200นะครับกิ่งตอนกิ่งละ150ครับกิ่งตอนกิ่งละ150ครับความใหญ่ความโตก็นี่แหละครับฝรั่งแตงโมลูกที่เรากินเมื่อกี้นี่แหละครับนี่ครับตัวอย่างลูกนี้นะครับ ฝรั่งหงเป่าซื่อนะครับ หงเป่าซื่อก็ข้างนอกเขียวข้างในแดง สังเกตใบของหงเป่าซื่อเขาจะมนๆนะครับ ใบจะมนๆไม่แหลมเหมือนฝรั่งชนิดอื่น หงเป่าซื่อ 220 นะครับ นี่ครับของแท้ครับไร่อรหันต์สูงเนินโคราชนะครับ นี่คือฝรั่งหงเป่าซื่อ ความใหญ่ความโตก็ประมาณนี้แหละครับที่ท่านเห็นครับ ต้นละ 220 บาท ฝรั่งยักษ์เวียดนามครับเป็นกิ่งตอนครับ ฝรั่งยักษ์เวียดนามลูกหนึ่งเกือบโลนะครับ ลูกเกือบโลรูปที่ผมถ่ายไว้นี่ครับ ที่ผมถ่ายไว้นะครับเกือบโลลูกนี้ครับ ฝรั่งยักษ์เวียดนามนะครับ ต้นละ 80 บาทกิ่งตอน ฝรั่งกิมจูครับนี่ฝรั่งกิมจูครับ 60 บาท กิ่งตอน ฝรั่งซุยมี่ครับนี่ซุยมี่ครับกิ่งละ 100 บาทครับ ฝรั่งไร้เม็ดครับไร้เม็ดก็ต้นละ 80 บาทครับ จะไม่มีเม็ดเลยครับ นี่หวานกรอบมากครับรูปที่เคยถ่ายไว้ก็นี่ครับฝรั่งไร้เมล็ดครับ 80 บาท ฝรั่งหวานพิรุณครับ 60 บาท ฝรั่งด่างกิ่งละ 100 บาทครับ ฝรั่งด่างจะ 2 in 1 อยู่ในต้นเดียวกันทั้งด่างทั้งไม่ด่างต้นเดียวกัน ฝรั่งแดงทับทิมสยามครับ แดงทับทิมสยามจะเพาะเม็ดนะครับ สูงประมาณ 1 ฟุตครับ ถ้ามาเรียนรู้การปลูกที่ไร่อรหันต์ก็ 8 เดือนก็เห็นดอกแล้วครับ แดงทับทิมสยามก็จะแดงนอกแดงในครับรูปที่ผมถ่ายไว้นี่ครับก็จะแดงนอกแดงใน มีสารแอนโทไซยานินครับนี่ต่อต้านยับยั้งอนุมูลอิสระเนาะนะครับ พวกนี้ครับต้นละ60 บาทครับ แดงทับทิมสยาม เงาะโรงเรียนครับ เงาะโรงเรียนต้นละ 100 บาท เงาะลิ้นจี่ เงาะลิ้นจี่ข้างนอกเป็นเงาะข้างในเป็นลิ้นจี่ครับ 2 in 1 250 บาท กาแฟโรบัสต้านะครับโรบัสต้าอาราบิก้านะครับก็ต้นละ 50 บาทครับ กาแฟทั้ง 2 อย่างทั้งโรบัสต้าทั้งอาราบิก้าครับสูงเมตรกว่านู่นนะครับ กาแฟปลูกได้ทุกพื้นที่และทุกวันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นครับกำลังมาแรงมากครับมะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่น ของไทยจะเปรี้ยวจี๊ดใช่ไหมครับ ของญี่ปุ่นจะหอมจะหวานครับนะครับมะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นครับต้นละ 250 บาทนะครับ ติดดอกแล้วด้วยนะครับปลูกก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้เปรียบก่อนนะครับมะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นครับมะขามเปรี้ยวยักษ์ครับนี่เอาไปแช่อิ่มอร่อยมากครับ ต้นละ60 บาทครับ สูงเมตรกว่า ขนุนไร้เมล็ดครับ ขนุนไร้เม็ดไร้ยางครับ กินได้หมดทั้งสั่งข้างในเนาะนะครับขนุนไร้เม็ดครับ ต้นละ 180 บาท ต้นนี้พิเศษมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กิ่งพันธุ์ทำยากมากครับ ดูครับหม่อนนะครับ ต้นใหญ่มาก กิ่งก้านสาขาเยอะมากนะครับ เป็นหม่อนยาวหิมาลายันขาวนะครับ ต้นนี้ 800 บาทครับ ยาวหิมาลายันขาวครับ ดูครับ มันเพราะอะไรถึง 800 มาดูความใหญ่ครับ ใส่กระถางอย่างใหญ่ กิ่งแตกก้านสาขาสูง 2 เมตรครับเนาะอันนี้ครับหิมาลายันขาวหวานมากๆครับ ลูกที่สุกเขาจะขาวๆแบบนี้ครับกลิ่นจะหวานมากๆครับ ยาวหิมาลายันขาวครับ เหลือต้นเดียวนะครับ ใครจองรีบจองนะครับ ต้นละ 800 บาท มิราเคิลครับ มิราเคิล 50 บาท มะขามป้อมยักษ์อินเดียครับ ต้นละ 100 บาทครับ ถ้ามาตอนนี้ได้ชิมมะขามป้อมแช่อิ่มครับ ต้นแมงดาครับ 40 บาทครับ แมงดากลิ่นแมงดาเอาไปตำใส่น้ำพริก เป็นน้ำพริกแมงดา ขนุนทวายปีเดียวครับ 120 บาทครับ ทวายปีเดียว ขนุนทองประเสริฐ 80 บาทนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือต้นไม้ที่ไร่อรหันต์นะครับ สดๆ เลยนะครับ สดๆ จะๆ เลยนะครับ ไม่ได้ใช้สลิง ไม่ได้ใช้สแตนด์อินนะครับ สะเดาดำครับ 100 บาทครับ สะเดาดำครับ ใครยังไม่ปลูกต้องปลูกนะครับ สะเดาดำเป็นยาครับ สะเดาธรรมดาเป็นยาอยู่แล้ว สะเดาดำยิ่งเป็นยามากกว่าอีกนะครับ ต้องปลูกครับ นี่ครับ ใบก็จะดำแบบนี้ครับ สะเดาดำ ผักหวานป่าครับ เหลือไม่เยอะครับ 20 บาท มะตูมแขกก็ 20 บาทครับ ชะอมไร้หนามครับ โอ้โห สุดฮอตครับ ชะอมไร้หนามครับ ชะอมไร้หนามนี่ส่งไม่ได้เด้อครับ ส่งไม่ได้เด็ดขาด รากหักไวมากตายครับ ก็เลยงดส่งครับ มาซื้อที่สวนเท่านั้นครับ นี่ครับ รัดยอดแตกยอดแล้วครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็กำลังชำอีกหลายร้อยกิ่งครับ กำลังเริ่มแตกยอด ชะอมไร้หนามครับ 50 บาท มะม่วงแดงจักรพรรดิครับ 100 บาท ละมุดกระสวยมาเลครับ กระสวยมาเลครับ ต้นก็นี่นะครับ เมตรกว่าครับ 100 บาท มะขามแดงนะครับ มะขามแดงต้องปลูกเลยนะครับ ถ้าใครคิดจะปลูกมะขามช่วงนี้ต้องมะขามแดงเท่านั้นนะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ มะขามแดง มะขามแดง 150 บาทนะครับ นี่ครับ นี่คือลูกดิบนะครับ เนื้อจะแดงตั้งแต่ดิบ ดิบทั่วไปจะเขียวเนาะ อันนี้จะแดงครับ ตั้งแต่ดิบละ น้อยหน่าเพชรปากช่องครับ 60 บาท เหลืออยู่หน่อยนึงครับ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งครับ ที่เหลือกำลังชำ 100 บาท มะม่วง R2E2 ครับ 150 บาท แล้วแต่ไซส์นะครับ แล้วแต่ไซส์ มันมีหลายไซส์ครับ R2E2 ถ้าไซส์ใหญ่แบบนี้ก็หมดสิทธิ์ครับ ส่งไม่ได้ อัญชันครับ ใครอยากให้ขนคิ้วดกเยอะ ขนตางอนครับ อัญชัน 30 บาท ส้มโอแดงทับทิมสยามครับ ปากพนังเมืองไทยของเรานะครับ ส้มโอแดงทับทิมสยามครับ 150 บาทนะครับ 150 บาท น้อยหน่าฝ้ายเกษตร น้อยหน่าฝ้ายยักษ์นะครับ น้อยหน่าฝ้ายเกษตรเขียว 2 ครับ 80 บาท มะยงชิดครับ ตอนนี้กำลังดอกครับ มะยงชิด 200 ครับ ต้องรีบปลูกตั้งแต่ตอนนี้นะครับ มะยงชิดครับ อย่ารอให้มีนาเมษากินลูกแล้วถึงปลูก ต้นมันจะแพง ต้องปลูกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ มะยงชิดสูงเมตรกว่าครับ 200 บาท ส้มจี๊ดด่างครับ นี่ส้มจี๊ดด่างครับ 100 บาทครับ สะเดาทวาย 100 บาทครับ สะเดาทวายกำลังดอกครับ มะยมแดงครับ 40 บาท มะยมแดง ส้มโอแดงเวียดนาม 150 บาทครับ แดงเวียดนามครับ ลูกก็จะแดงแบบนี้ครับ สำหรับส้มโอแดงเวียดนามครับ แดงนอกแดงในครับ แก้วมังกรขาวครับ 20 บาท ต้นแฮกครับ นี่ครับ ต้นแฮกครับ กิ่งแฮกครับ 100 บาทครับ 100 บาทครับ ไผ่ยักษ์ครับ นี่ไผ่ยักษ์น่านครับ 120 บาท แก้วมังกรม่วงแดงครับ แก้วมังกรม่วงแดง 20 บาท สีม่วงแดงแบบนี้ครับ มะนาวยักษ์ครับ นี่ 100 บาทครับ กำลังดอก ดอกจะหอมมากครับ มะนาวยักษ์นี่ครับ ดอกจะใหญ่ครับ เพราะลูกเขาใหญ่เลยครับ นี่ครับ ลูกมะนาวยักษ์ครับ 100 บาท มะไฟชมพูครับ 60 บาทครับ มะไฟสีชมพู โกโก้ 50 บาท มะขามเทศยักษ์ครับ พันธุ์โนนไทยครับ มะขามเทศยักษ์ 50 บาท แก้วมังกรเหลืองครับ 90 บาท แก้วมังกรเหลือง อะโวคาโด 80 บาท อะโวคาโด พันธุ์แฮส ขนุนแดงสุริยานะครับ ในบรรดาขนุนก็แดงสุริยานี่แม่งหอมหวานอร่อยมากเลยครับ แดงสุริยาต้องปลูกครับ ลูกก็จะแดงแบบนี้นะครับ แดงสุริยา 100 บาท ส้มโอมือก็ 100 บาทครับ ส้มโอมือครับ ลูกออกมาก็จะเหมือนมือคนแบบนี้ครับ นี่ครับ ส้มโอมือ 100 บาท มะนาวไม่มีเม็ดครับ มะนาวไร้เมล็ดนะครับ มะนาวไม่มีเม็ดเนาะครับ มะนาวไร้เม็ด 50 บาทนะครับ ไร้เม็ดครับ ไทรใบสักครับ ไม้สุดเท่ ไม้ฟอกอากาศ ไม้ดูดสารพิษครับ ไทรใบสัก 200 ลำไยคริสตัลครับ เหลืออยู่สองต้นครับ ลำไยคริสตัลครับ 250 บาท ชมพู่ยักษ์ครับ ชมพู่ยักษ์ 80 บาทครับ ชมพู่ยักษ์ พระเอกของเราลำไยแดงนะครับ ลำไยแดงเหลืออยู่สองต้นครับ ลำไยแดงนะครับ ลูกแดงแบบไหนครับ นี่ครับ ลำไยแดงครับ ลำไยแดง 800 ครับ นอกจากลำไยแดงแล้วมีมะไฟแดง มะไฟแดง 180 บาทนะครับ มะไฟแดง ลูกแดงแบบนี้ครับ มะไฟแดงครับ หม่อนยาวฮิมาลายันครับ นี่ลูกจะยาวนะครับ หวานเหมือนกัน หวานเหมือนหม่อนยาวขาว นี่หม่อนยาวแต่แดงครับ นี่ผมเปรียบเทียบไปดูกับไฟแช็กครับ นี่ครับ หม่อนยาวแดงครับ 100 บาทกิ่งตอน กิ่งหม่อนพวกนี้เพิ่งชำครับ เป็นกิ่งใหญ่เอาไว้ทำแฟนซี หม่อนแบล็คตุรกีครับ แบล็คตุรกี ออสตุรกีครับ 60 บาทครับ กิ่งตอนครับ สวยงามครับ แบบนี้ 60 บาท ธรรมดา ธรรมดา แบล็คตุรกี ออสตุรกีเหมือนกันครับ แต่ถ้าเรามาแบบพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ แบบพิเศษครับ เราจะสานขึ้นมาครับ สานขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นซุ้มข้างบนครับ แบบนี้ครับ มาเพิ่งทำกำลังเริ่มแตกครับ นี่กำลังจะเริ่มแตกแล้วครับ แบบนี้จะ 300 ถึง 400 บาทนะครับ แล้วแต่ใครไวใครได้ครับ นี่ครับ ทำเป็นซุ้มเนาะนะครับ สานที่เป็นซุ้มแล้วก็ให้มันแตกข้างบนแบบนี้ มันก็จะเป็นซุ้มสวยงาม มะนาวน้ำหวานเหลือไม่เยอะแล้วครับ กิ่งละ 100 บาทครับ มะนาวน้ำหวาน ใครต้องการพิสูจน์นะครับ มะนาวหวานมีจริงไหมในปฐพีนี้ มาพิสูจน์ได้นะครับ ไร่อรหันต์ครับ เรามีมะนาวหวาน ส่วนมะนาวแฟนซีครับ เราพยายามทำ 3-4 สายพันธุ์ แต่ตอนนี้อย่างต่ำมีมะนาวกับมะกรูดครับ อาจจะมีมะนาวมากกว่า 1 สายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันเนาะแฟนซีก็ 200-300 บาทนะครับ มาเลือกมาดูเอา นอกจากมีมะนาวแฟนซีแล้วเรายังทำสะเดาแฟนซีด้วยนะครับสะเดาแฟนซีก็เหมือนกันครับ200-300 บาทแล้วแต่ว่ามีพันธุ์อะไรอยู่ด้วยกันเนาะอย่างเช่นอันนี้สะเดาดำครับนี่ยอดนี้สะเดาดำแต่ยอดนี้สะเดาทวายครับติดดอกแล้วสะเดาทวายเรานะครับข้างล่างเป็นสะเดาจืดครับนี่ติดดอกแล้วครับแบบนี้ก็3สายพันธุ์เนาะนะครับก็300 บาทนะครับหลายคนสงสัยว่าสะเดาดำดอกยอดมันเป็นอย่างไรนี่คือยอดของสะเดาดำครับดอกของสะเดาดำจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสะเดาดำนะครับทีนี้มาดูใกล้ๆกันกับสะเดาธรรมดา จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับความแตกต่างนี่คือสะเดาธรรมดานะครับนี่คือสะเดาดำ นี่ครับความแตกต่างเนาะนะครับเห็นชัดเจนนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอมต้นละ120 บาท ไม้ป่าก็มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพะยูงไม่ว่าจะเป็นยางนานะครับพะยูงไหหลำนะครับ แล้วก็ กฐินเทพาพะยูงไทยต้นสักนะครับ15 บาท ไผ่กิมซุงหรือตรงลืมแรงครับ50 บาท มะม่วงแก้วขมิ้นครับแก้วขมิ้นครับ แก้วขมิ้นเสียบยอดเนาะครับ80 บาท ส้มซ่าด่างครับ100 บาทส้มซ่าด่างตะลิงปิ้ง30 บาทมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยนะครับน้ำหอมต้นเตี้ยครับ150 บาท มะม่วงหาวมะนาวโห30 บาท มะม่วงงาช้างแดงนะครับงาช้างแดง100 บาทสูงเมตรกว่า มะพร้าวกะทินะครับมะพร้าวกะทิ220 บาทนะครับสูงเกือบ2 เมตร ส้มโอขาวแตงกวา80 บาท มะนาวน้ำหอมหนามน้อยนะครับเริ่มออกมาแล้วนะครับน้ำหอมหนามน้อย60 บาท ไผ่หลอด120 บาทนะครับไผ่หลอดปลูกก่อนได้เปรียบก่อนนะครับไผ่หลอด มะกรูดหวาน100 บาทครับมะกรูดหวาน มะกรูดหวานครับมีครับในโลกนี้ มะม่วงเขียวใหญ่เนาะนะครับเขียวใหญ่ก็สูงเกือบ2 เมตรครับเขียวใหญ่100 บาท เพกาเตี้ยครับ40 บาท ไผ่ซางมุน60 บาทนะครับไผ่ซางมุน หายากครับนี่ครับไผ่ดำนะครับไผ่ดำนี่รถเก๋งมาหมดสิทธิ์ด้วยครับต้องปีกครับเพราะสูง2 เมตรนะครับไผ่ดำ250 บาท มะม่วงแรดครับ80 บาทมะม่วงแรด มะนาวใบด่าง100 บาทครับมะนาวใบด่าง ลองกอง120 บาท ลำไยอีดอ80หนานเฉาเว่ยหรือ ป่าช้าเหงาครับ40 บาท สะเดาจืดครับสะเดาจืดกำลังแตกยอดแตกดอก100 บาทสะเดาจืดสะเดามัน ละมุดด่าง100 บาทครับละมุดด่าง มะนาวดกไม่มีเหตุผลครับ ดกไม่มีเหตุผลครับ80 บาทดกมากพันนี้ เทศ 20 บาท มะเขือยักษ์ 20 บาท ดีปลี 20 บาท มะละกอ มะละกอดำเนินนะครับ 20 บาท ดำเนินตำอร่อยครับ หว้ายักษ์ครับ หว้ายักษ์ 20 บาท มะเขือพวงไร้หนาม 20 บาท มันปูนะครับ ว่ากันว่ามีสารเบต้าแคโรทีน ถ้าจำไม่ผิดนะ ชะลอแก่นะครับ 80 บาทครับ มันปู พริกไทยซีลอนนะครับ 80 บาท พริกไทยซีลอน ผักขะแยงครับ กลุ่มผักสวนครัวนี่ 20 บาทหมดเลยครับ ผักขะแยง ผักแพว มะละกอต้นเตี้ย มะละกอต้นเตี้ยจะ 70 บาทนะครับ มะละกอต้นเตี้ย สลิดดอก 20 บาท พวกมะเขือ พวกพริกกะเหรี่ยง พริกขี้หนูสวนต่างๆ 20 บาทครับ วอเตอร์เกรส 20 บาทครับ วอเตอร์เกรสแดง ถ้าจะเอาอะไรไปปลูกก็ตามแต่ครับ ถ้าเราปรุงดินไม่ได้ ปรุงดินไม่ดีนะครับ เรายังไม่รู้จักดิน ดินเราจักเป็นกลาง จักเป็นกรด จักมีธาตุอาหารหรือไม่เท่าไหร่อย่างไรนะครับ มันต้องตรวจดินวิเคราะห์ดินก่อน สร้างดินให้ดินดีมีชีวิตก่อนนะครับ ดินก็จะไปเลี้ยงพืช พืชก็จะไปเลี้ยงคนนะครับ เราต้องเตรียมดินก่อนนะครับ ให้ได้ก่อนเนาะ ใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆนะครับ นี่คือดินที่เราพร้อมปลูกนะครับ พร้อมใส่กระถาง พร้อมปลูก พร้อมลงแปลงนะครับ ดินฝั่งนี้ก็เราก็จะบอกว่าการเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินก็สไตล์ไร่อรหันต์ สูตรของไร่อรหันต์ก็ขอให้ดินสองส่วนนะครับ ดินสองส่วน อินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วน คำว่าอินทรีย์วัตถุคือหลายๆอย่างรวมกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราหาอะไรได้เนาะ อย่างเช่น แกลบดำนะครับ อย่างเช่น มูลสัตว์ แกลบดิบครับ เมื่อกี้ครับ มูลสัตว์ แกลบดำแบบนี้ครับ ขุยมะพร้าวแบบนี้ครับ หรือว่ามะพร้าวสับแบบนี้ครับ หรือว่าเศษเถ้าถ่านแบบนั้นครับ แล้วแต่ว่าเราหาอินทรีย์วัตถุอะไรได้ ก็เอามาคลุกเคล้าเข้ากันก่อนเนาะ คลุกเคล้าเข้ากัน ลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ก่อนนะครับ ให้มันได้แบบนี้ จากแบบนี้ครับ หลังจากเราคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ ก็จะได้ดินแบบนี้ครับ ดินแบบนี้ครับ ไปปลูกอะไรก็ขึ้นก็ดีก็งามนะครับ เห็นไหมครับ ดินก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ หลายๆอย่างรวมกันแบบนี้นะครับ เนาะ ขอให้ดินสองส่วนครับ อินทรีย์วัตถุทุกอย่างรวมกันให้ได้หนึ่งส่วน 2 ต่อ 1 ครับ แล้วก็ลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ซะหน่อยเนาะนะครับ ก่อนที่จะเตรียม ก่อนที่จะปลูกนะครับ ต้องเคลียร์ดินก่อน ต้องรู้จักดิน ต้องเตรียมดินก่อน ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็ดี ปลูกอะไรก็งามครับ ถ้าเรารู้จักดิน ถ้าเราเตรียมดินได้ พืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังครับ พืชรากตื้นก็อย่าเพิ่งไปขุดหลุมลึกเนาะนะครับ แต่ต้องขยายออกข้างด้านข้างให้มันกว้างๆนะครับ ไม่ต้องลึกเพราะเขาหากินหน้าดิน พืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูกนะครับ สำหรับพืชรากลึกขุดให้มันลึกๆครับ แล้วแต่ว่าเรามีเรี่ยวแรงกำลังวังชาในการขุดขนาดไหนนะครับ ใช้หลักการฝังหมา หมาตายต้องฝัง ต้องขุดลึกๆนะครับ สำหรับพืชรากลึกนะครับ จะรากลึกหรือรากตื้นก็ตามแต่ดินที่ขุดขึ้นมา ต้องเอามาผสมกับอินทรีย์วัตถุก่อนนะครับ ผสมกับ แล้วแต่ว่าเรามีอินทรีย์วัตถุอะไรนะครับ ผสมกับอินทรีย์วัตถุก่อนนะครับ อินทรีย์วัตถุก่อน ถ้าเป็นพืชรากลึกก็อย่าลืมใส่ท่อ PVC ฝังเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ารากมันอยู่ลึกเนาะ ถ้าหน้าแล้งเนี่ยเรารดน้ำโอกาสที่จะลงไปเจอรากข้างล่าง ความชื้นถึงรากยาก ถ้าเรามีท่อ PVC แบบนี้ครับ น้ำปุ๋ยฮอร์โมนลงไปในท่อเลย ถึงรากข้างล่างเลยนะครับ ใช่ไหมครับ มันก็จะง่ายขึ้น ทางลัดช่วยให้พืชหาอาหารมีความชื้นละลายน้ำละลายปุ๋ยได้เร็วขึ้นนะครับ พืชรากตื้นให้ปลูกอย่าฝัง พืชรากลึกให้ฝังอย่าปลูก แบบไหนปลูกแบบไหนฝังนะครับ มาอบรมมาเรียนรู้กันที่ไร่อรหันต์นะครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับ 26 27 ธันวา 2563 ที่จะถึงนี้เสาร์อาทิตย์ เราก็มีฟรีอบรมนะครับ ฟรีอบรมนะครับ มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดี ทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ ธ.ก.ส. อบรมนะฟรีครับ แต่เสื้อนะไม่ได้ฟรีเนาะ ช่วยค่าเสื้อกันนะครับ ตัวละ 250 บาท เสื้อยืดแขนสั้นนะครับ สีเขียว แล้วก็เราอยู่ด้วยกัน 4 มื้อนะครับ 4 มื้อ ปกติมื้อเดียวนี่เรามีข้าวปลาอาหารให้กินนะครับ นี่เราอยู่ด้วยกัน 4 มื้อ ก็เลยขอให้ช่วยค่าอาหารกันคนละ 100 บาท 4 มื้อ 2 วัน 1 คืนนะครับ คนละ 100 บาท แพงมากนะครับ ก็หลายคนสมัครเข้ามาแล้วจะเต็มแล้ว ผมรับอีกแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับ วันนี้ 14 วันนี้ 14 มิถุนายนนะครับ 10 เอ้ย ไม่ใช่ดิ วันนี้ 14 ธันวาคมนะครับ ตัวเองเกิดมิถุนา 14 มิถุนา จำแต่วันเกิดตัวเองนะครับ วันนี้ก็ 14 เนาะนะครับ 14 ธันวา 2563 ครับ ก็อีก 12 วันนะครับ นั่งกองฟางรอบกองไฟ กาลครั้งหนึ่งที่ไร่อรหันต์นะครับ ปิ้งย่างยำตำจี่นะครับ นี่คือบรรยากาศทางเข้านะครับ เข้ามาก็จะมีอุโมงค์ต้นสักแบบนี้นะครับ ลอดใต้อุโมงค์ต้นสักมาเย็นสบายนะครับ ในต้นสักก็จะมีป้ายต้นไม้เราวางใต้ต้นสักนะครับ ป้ายบอกชื่อบอกราคาต้นไม้บอกสรรพคุณของต้นไม้นะครับ นี่เข้าไปข้างในครับ โน่นครับ นี่ครับ ทางเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไร่อรหันต์บ้านกุดปลาเข็ง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน โคราชนะครับ เนาะ ก็อย่าลืมนะครับ ไม้ป่าน่าปลูก ไม้แปลกน่าปลูกนะครับ มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดี ทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ ธ.ก.ส. นะครับ ไร่อรหันต์เปิดทุกวันนะครับ ไร่อรหันต์เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใดๆทั้งนั้น มาตอนไหนเปิดตอนนั้น มานั่งพูดนั่งคุยกัน วางแผนวางกลยุทธ์ มานั่งเล่นมานั่งชมกันนะครับ ไร่อรหันต์เราทำเกษตรแบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์ไร่อรหันต์อยู่แล้วนะครับ เกษตรสวนกระแส เกษตรนอกตำรา นั่งกองฟางรอบกองไฟ รับอีก 10 คนเท่านั้นนะครับ 10 คนเท่านั้นนะครับ โทรเข้ามานะครับ 2 1139 รับทุกสายโทรกลับทุก missed call แล้วเจอกันนะครับ ที่ไร่อรหันต์สูงเนินโคราช ก็ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลย ดูครับ ไอ้สองสิงห์ครับ อย่าลืมนะครับ ไร่อรหันต์ครับ 0872321139 รับทุกสายโทรกลับทุก missed call แล้วเจอกันนะครับ ไร่อรหันต์ครับ ตั้ง GPS ไร่อรหันต์มาได้เลย